นักวิชาการจากมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์นะคะมีการค้นพบเอื้องแฝงบริพัตรซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่อาศัยราชนิดใหม่ของโลกค่ะ มีข่าวดีนะคะหลังจากทางด้านนักวิชาการของมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์โดยรองศาสตราจารย์ดร.สหัสจันทนาอรพินอาจารย์ประจำสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพคณะวิทยาศาสตร์และก็นางอมรรัตน์จันทนาอรพินนักวิจัยสังกัดคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์ได้ร่วมกันค้นพบและก็บรรยายลักษณะรวมถึงการตั้งชื่อกล้วยไม้อาศัยราสกุลชนิดใหม่ของโลกโดยได้มีการตีพิมพ์ในวารสารแล้วด้วยนะคะ ซึ่งรองศาสตราจารย์ดร.สหัสจันทนาอรพินได้อธิบายถึงลักษณะของกล้วยไม้ชนิดนี้ค่ะว่าเป็นกล้วยไม้อาศัยราไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนื่องจากไม่มีคลอโรพลาสต์ต้องอาศัยอยู่ร่วมกับราลำต้นใต้ดินนะคะจะตั้งตรงมีรากสั้นอวบน้ำจำนวนมากช่อดอกจะมีความสูง150เซนติเมตรและมีดอกจำนวนมากต่อช่อดอกสีขาวครีมหรือว่าสีเหลืองอ่อนลักษณะเด่นของกล้วยไม้ชนิดนี้ค่ะก็คือดอกจะมีสมมาตรรัศมีกลีบปากมีรูปร่างคล้ายกับกลีบดอกเกสรตัวผู้ที่เป็นหมันลดรูปไม่แผ่เป็นปีก ซึ่งในปีพ.ศ. 2558 นะคะนางสาวพัชรินทร์พรหมจันทร์บอกว่าได้มีการสำรวจพันไม้บริเวณน้ำตกบริพัตรไปพบช่อดอกอ่อนของกล้วยไม้อาศัยราชนิดหนึ่งแต่ตอนนั้นไม่สามารถระบุชนิดได้ค่ะซึ่งต่อมาทางด้านของนางอมรรัตน์จันทนาอรพินและก็รองศาสตราจารย์ดร.สหัสจันทนาอรพินได้ศึกษาความหลากหลายของกล้วยไม้ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างก็พบกล้วยไม้อาศัยราชนิดนี้ที่มีดอกสมบูรณ์บริเวณน้ำตกบริพัตรอีกครั้งหนึ่งซึ่งจากการศึกษาลักษณะสันฐานวิทยาเปรียบเทียบกับตัวอย่างในพิพิธภัณฑ์ต่างๆและก็เอกสารอ้างอิงที่เกี่ยวข้องรวมทั้งติดตามศึกษาความแปรผันของกล้วยไม้ชนิดนี้ในสภาพธรรมชาติอย่างต่อเนื่องหลายปีพบค่ะว่ากล้วยไม้ชนิดนี้มีลักษณะคงที่ต่างจากกล้วยไม้ชนิดอื่นๆนะคะในสกุลเดียวกันที่เคยมีการตั้งชื่อมาก่อนคณะนักวิจัยจึงได้มีการบรรยายลักษณะและตั้งชื่อให้กับกล้วยไม้ชนิดนี้นะคะโดยตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ซึ่งมาจากลักษณะสมมาตรของดอกแบบรัศมีและมีชื่อไทยว่าเอื้องแฝงบริพัตรซึ่งก็มาจากชื่อสถานที่ที่พบกล้วยไม้ชนิดนี้ครั้งแรกซึ่งยังมีรายงานอีกนะคะว่านอกจากบริเวณน้ำตกบริพัตรแล้วก็ยังมีการพบกล้วยไม้ชนิดนี้ที่บ้านยางเกาะในจังหวัด songkhla และก็พื้นที่อื่นๆในจังหวัดยะลารวมถึงบางพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสอีกด้วยค่ะ